ด้านบนเวทีนะครับ ไปสัมผัสแดดร้อนๆด้วยกันสักครึ่งชั่วโมงนะครับ <laughs> อาเชิญครับท่านสมาชิกครับท่านนิคมนะครับท่านละมุนเชิญครับท่านผู้ใหญ่ครับผู้ช่วยเชิญด้านบนเวทีนะครับ เชิญครับท่านปลัดนะครับไม่ร้อนครับแดดเย็นจ้อยนะครับ <laughs> แดดแถวนี้เย็นจ้อยนะครับท่านผอกองหัวหน้าส่วนเชิญนะครับ ท่านสมาชิกครับเชิญครับสมาชิกทุกหมู่นะครับเชิญครับ ท่านสมาชิกครับเชิญครับ <laughs> สมาชิกบอกว่าร้อนนะครับ คุณครูครับ คณะคุณครูแขกผู้มีเกียรติเชิญด้านบนเวทีนะครับเพราะว่าเมื่อมอบรางวัลฟุตบอลเสร็จทั้งสามประเภทนะครับเราจะให้ท่านนายกกล่าวปิดการแข่งขันนะครับพร้อมไปเลยนะครับเพราะว่าถ้าผมนำเรียนท่านขึ้นเวทีตั้งแต่แรกท่านจะร้อนนะครับตอนนี้เอาร้อนน้อยๆก่อนนะครับ ลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการมอบรางวัลนะครับกีฬาประเภทฟุตบอลนะครับฟุตบอล รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง กีฬาประเภทฟุตบอลประชาชนชายได้แก่ หมู่เก้าบ้านหนองจันแดง เชิญครับเชิญครับ หรือจะไปทั้งทีมก็ได้นะครับ นะครับอันนี้หมู่เก้าหนองจันแดงนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับหมู่เก้าหนองจันแดงนะครับรองชนะเลิศอันดับสองนะครับฟุตบอลประชาชนชาย ลำดับต่อไปครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งกีฬาฟุตบอล ประชาชนชายได้แก่ หมู่หนึ่งหนองดุ่มเชิญครับ ได้รับ รางวัลนะครับเงินรางวัลแล้วก็เกียรติบัตรนะครับ รอ <laughs> นะครับเกียรติบัตรกำลังออกขอเสียงปรบมือให้กับหมู่หนึ่งหนองดุมครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับกีฬา ประเภทฟุตบอลประชาชนชาย และรางวัลชนะเลิศกีฬาฟุตบอลประชาชนชาย ในปีนี้ ได้แก่ หมู่สามบ้านสิงห์ครับเชิญครับ มาทั้งทีมเลยก็ได้ครับมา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 เลยครับ มาเลยมาเลยครับเวทีรองรับได้ครับเชิญเลยครับนักกีฬาฟุตบอลโออายเขานะครับอายกล้อง <laughs> เอาตัวแทนสองคนนะครับอันดับแรกนั้นจะเป็นการมอบ เงินรางวัลให้ก่อนนะครับ และตามด้วยเกียรติบัตรพร้อมถ้วยรางวัลเป็นถ้วยใหญ่ที่สุดนะครับของในทุกประเภทกีฬานะครับปีนี้ แชมป์ก็คือหมู่สามนะครับหมู่สามบ้านสิงห์ ขอเสียงปรบมือให้กับแชมป์กีฬาฟุตบอลในปีนี้ครับหมู่สามบ้านสิงห์นะครับท่านอบตดวงหน้าแห้งมาแล้วนะครับ <laughs> ดูแลนักกีฬามาเจ็ดวันเต็มๆมาขอเสียงปรบมืออีกครั้งครับแชมป์ฟุตบอลปีนี้ครับ ครับลำดับต่อไปนะครับก็คงจะเป็นการ เข้าสู่พิธีปิดนะครับเรียนเชิญเจ้าหน้าที่นะครับขยับสแตนทางด้านหลังท่านนายกมานิดนึงครับเจ้าที่อบตบ้านสิงห์ผู้ชายอยู่ตรงไหนหมดครับ เออนั่นเอาท่านรองยกเองเลยนะครับเออ เจ้าหน้าที่ก็หายหมดนะครับ เชิญครับท่านสมาชิกแขกผู้เกียรติทุกท่านนะครับทางด้านบนเวทีนะครับเป็นเกียรติใน การกล่าวปิดการจัดการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ครับท่านสมาชิกนะครับทั้งหมดครับเชิญทางด้านบนเวที ครับบนเวทีพร้อมเรียนเชิญท่านนายกครับ
คณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด ท่านกำนันสุภกิจวิเศษกูลท่านผู้ใหญ่ บ้านท่านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านสิงห์ กลุ่มอสมกลุ่มสตรี ผู้อำนวยการดิฉันนะคะรู้สึกยินดีแล้วก็ ดีใจเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้เห็นความร่วมมือร่วมใจกันนะคะแล้วก็ได้มา เป็นประธานในพิธีปิดการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด บ้านสิงห์เกมครั้งที่ ยี่สิบสี่ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้นะคะซึ่ง รู้สึกยินดีและก็ปลาบปลื้มใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้เห็นความ ที่ได้เห็นเยาวชนและประชาชนในตำบลบ้านสิงห์ ได้มาเล่นกีฬาเชื่อมสัมพันธไมตรีต่อกัน ถ้ามีการกระทบกระทั่ง กันในการแข่งขันกีฬา ก็ขอให้อภัยซึ่งกันและกัน เพราะหัวใจสำคัญของการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ก็คือการรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย สำหรับทีมที่ได้รับรางวัลชนะเลิศทุกประเภทนะคะก็ขอให้รักษามาตรฐาน ความเก่งอันนี้ไว้กันอีกนะคะขอ อวยพรให้ประสบความสำเร็จในทุกทีมในการแข่งขันกีฬาในปีถัดไป ในโอกาสนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการดำเนินการจัดการแข่งขันกีฬา ฝ่ายต่างๆไม่ว่าจะเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านสิงห์ทั้งสิบสี่หมู่ ท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านและท่านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคณะครูตำรวจและผู้อำนวยการ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพกู้ชีพอปพรคณะกรรมการตัดสินกีฬาทุกประเภท ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองกงที่ให้ความอนุเคราะห์สถานที่ และตัวแทนนักกีฬาทุกหมู่บ้านที่ได้ให้ความร่วมมือร่วมใจกันในการจัดส่งนักกีฬาเข้าร่วมแข่งขัน ในครั้งนี้ ทำให้เยาวชนและประชาชนที่เป็นอนาคตของชาติได้เห็นได้หันมาเล่นกีฬาไม่มั่วสุมกับอบายมุขหรือยาเสพติด ต้องขอขอบคุณทุกท่านมาณโอกาสนี้ สุดท้ายขออำนวยพรให้ นักกีฬาแขกผู้มีเกียรติและท่านทั้งหลายนะคะจงมีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ คิดดีทำในสิ่งที่ดี และจงมีความสำเร็จในทุกสิ่งทุกอย่างที่ทุกคนปรารถนา เพื่อเป็นกำลังสำคัญของชาติในโอกาสต่อไป บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้ว สี่ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บัดนี้ค่ะ